สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโต JpwEngineering นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางปลาจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เรามีภารกิจมาตรวจสอบอาคารเก่าหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเป็นลักษณะอาคารพักอาศัยรวมสูงประมาณ ห้า ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปตรวจสอบข้างในกันนะครับ งานตรวจสอบแนวดิ่งภายนอกนะครับ เราจะใช้กล้อง theodolite นะครับ ดูมุมของอาคารนะครับ ในเลนส์กล้องเนี่ยมันจะมีเส้นใยอยู่ เราจะสามารถสอบเทียบได้จากเส้นใยนะครับ ว่าระยะความเอียงเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ กระดกกล้องขึ้นลงแบบนี้ครับ ตรวจสอบทุกมุมเลยนะครับ งานทดสอบ Schmidt hammer นะครับ แล้วก็สุ่มทดสอบชั้นหนึ่งก็ สี่ถึงห้า ตำแหน่งนะครับ ค่าระดับแนวราบภายในอาคารนะครับเราจะใช้ ไม้สตาร์ทในการตรวจสอบนะครับ ลักษณะคล้ายๆการทำ contour นะครับ สอบอย่างเงี้ยทุกๆหนึ่งถึงสองตารางเมตรนะครับ ดูว่าค่าระดับแนวราบของอาคารเนี่ย มันยังปกติไหมมันเอียงไหมอะไรเงี้ยครับ งานตรวจสอบเลเซอร์นะครับ เราใช้เลเซอร์ตรวจทดสอบ แนวดิ่งแนวฉากของ อาคารนะครับ เราตรวจทุกห้องเลยนะครับแบบนี้ ตอนนี้ผมอยู่บนชั้นสี่ของอาคารนะครับ แล้วก็จะเดินสำรวจอย่างนี้นะครับ ตามริมอาคารที่เจอปัญหาก็คือน้ำรั่วซึมจากผนังอาคารนะครับ ด้านข้างเนี่ยห้องด้านข้างเนี่ยจะมีลักษณะของการรั่วซึมของน้ำสีจะร่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการแก้ไขจากภายนอกอาคารให้กับเจ้าของนะครับ